จุดที่ผมกำลังขุดเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเคยเอาศพมาวางไว้ตรงนี้นะช่วงที่เรากำลังขุดเนี่ยมันมีกลิ่นด้วย
เจอไว้เจอ
เฮ้ยโอ้โห
ดูหนักไปได้ยังมานี่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแค่การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รู้เท่าเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าวันนี้ผมมีโอกาสพาศิษย์เอกทั้งคู่เนี่ยมาเรียกว่าอบทะเลขั้นตอนของการอบเนี่ย เหมือนว่าเราต้องฟอกผงฟอกผิวแล้วเราต้องขุดทราย
ครับน้องกูตายยิง
แล้วสอง ฮะ
น้องกูตายยิง
แล้วก็เอาร่างสองคนเนี่ยหมกใช่ไหมเพื่อให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยสวยจริงไหม
ครับผม
เข้าใจยัง
ครับผม
บักนี่เราอยู่ชายทะเลที่ทับสแกนะครับเราอยู่ชายทะเลทับสแกนะเราไปดูสถานที่เราจะหมกกันนะฮะระวังเรือนะระวังเรือนะฮะจุดที่เรามาทำพิธีให้ ทำการรักษาให้ผิวสวยเนี่ยจุดพวกนี้เคยเอาศพเคย
อ๋อเป็นจุดที่ศพเกยตื้นมาแล้ว
เป็น
ถูกต้อง
ชุดที่หน่วยกู้ภัยมากู้ศพขึ้นจากตรงนี้
จุดที่ผมกำลังขุดเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเคยเอาศพมาวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวคุณคุยก่อนเดี๋ยวผมคุยก่อน ได้กลิ่นเชื่อไหมครับ
กินน้ำเหลืองอะ
ช่วงที่เรากำลังขุดเนี่ยมันมีกลิ่นด้วยกลัวผีไหม
กลัวครับ
ก็คุณบอกว่าไม่มีผีที่ภาษี
คุณบอกว่ามันไม่มีคนตายไม่เหรอ
ไม่มีอย่างนี้ก็ไอ้คุณลองสั่งไปแล้ว
เฮ้ยแต่ข่าวออกช่องหลายช่องเลยนะเขายังไม่เคยมีการทำพิธีเรียกดวงวิญญาณกลับไปเลย แล้วดึกดื่นบ้านแถวเนี้ย ที่เขาอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าเขาประกาศขายนะคุณดูสิเนี่ยเห็นไหม เขาประกาศขายเพราะว่าเชื่อว่าดวงวิญญาณเนี่ยยังไม่ได้ไปจากตรงนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นการอบผิวคุณด้วยเป็นในตัว
ไม่เชื่อนะครับลองไปเสิร์ชดูข่าวในช่อง 7นะครับเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเรื่องนี้ดังมาก ฟุกฟุกฟุก
เราเริ่มนะเราจะเริ่มฮะคุณเอกนอน
ฝังได้ไงอ่ะมันก็ตายดิ
เอกใช้นอน เอาเท้าออกเท้าออกหันหัวตรงนั้นหันหัวตรงนั้น
ไม่มี ไอ้กูโดนฝังได้เวลาโดนอะไรอ่ะ
ภาษี ภาษีมา
ตอนนี้ผมกำลังจะ
ครับ
ทำพิธีการฝัง
ให้ภาษีนอนดิให้ภาษีนอนดินุ่มไหม
นุ่ม
สบายไหม สู้ไหม
สู้ครับ
โอเค
ศิษย์เอกคนนี้ไม่เคยกลัวอะไร
นอนเฉยๆนะ เราอยู่เนี่ย
ศิษย์เอกคนนี้หลับสบายศิษย์เอกคนนี้บอกว่ากูหลับแล้วพวกมึงจะทำอะไรก็เรื่องของพวกมึง
เอกชัย ไปไง
หลับเฉย
เอาคุณนิกกี้ นิกกี้มาทำอะไร
คุณกี้ก็มาด้วย
นิกกี้ครับโฟมมาหรือเปล่าลูก
ทำไมนิกกี้ ไม่ใช่โฟมไม่ใช่ไม่ต้องฆ่า ภาษี กลัวผีไหม
ไม่กลัวผีไม่มี
คุณรู้ได้ไงว่าไม่มีผี
ไม่มีจริง
ตรงที่คุณนอนอยู่เนี่ยผีมาอยู่นะ
ไม่มีผี
กูไปแล้วไอ้สัตว์ผีไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วเฮ้ยไปเลยไป
เอาเร็ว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  ไปต่อ
ไอ้หลอนว่ะไอ้หลอน
คุณภาษีคุณไม่เคยกลัวผีเลยนะครับ
ไม่ครับไม่มีผีจริง
คุณมีของดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เหมือน
เท่าไหร่เท่าไหร่
500
32
ไม่ได้ราคาไม่มีราคาไม่ไหน
54
ไม่ไหนจริง
พระองค์นี้นะ
ครับผม
เหมือก็ไม่ได้
ไม่ได้
32ต่อ
ไม่จับ
ปอปอเฮ้ยปอปล่อยมา
ไม่ปล่อย
ครึ่งลูก
ไม่ปล่อย
ปล่อยราคาเท่าไหร่
54
54
ครับผม
8,000
ไม่จ่าย
แม่งเอาราคาพระมาเป็นราคาบอลแล้ว แรงมากเลยเอกนะ ไประวังกล้องครับโยมแรงมาก พระสีไม่มีของดี ในคอมันอะลูกครึ่งเอาหรือเปล่า ราคาพระลูกครึ่งไม่มีราคาเหมือด้วยลูกครึ่งขึ้นค่อนข้างแรงเยียดตายเต็ม เฮ้ยขึ้นแรงจริงนะ
เพื่อนพี่ไปนะ
ผม จะพาทุกคนนะมาดูปูว่า ชายหาดจะมีปูไหม เฮ้ยปูนะเนี่ยใช่ไหมมันตายเนี่ย
ปู ใช่ปูเหมือนตอนที่ผมมาฝึกทหารเรือเหมือนเลยใช่
ทหารเรือ
เรือ
ทหารเรือทำไมจมน้ำเป็นแมป
ไม่จะมาฝึก
คุณนิกกี้หาปูได้
เนี่ย มีจริงไว้มีจริงปู
หมาวิ่งไงได้
ได้แล้วนี่
ไอ้หมาไว
ดูปูปูไว้มากเลยให้ปูแล้วปะ
ปูลม
ครับปูลม
ฮะ
ปูลม
อะไร
เฮ้ยขุดแล้วเฮ้ยนิกกี้ขุดแล้วนิกกี้ขุดแล้วนิกกี้ขุดแล้ว อย่าไปรอมันสิ นิกกี้เสียสมาธิ
ขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว เฮ้ยนิกกี้นิกกี้ขุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันต้องมีอะไร
เต็มขุด
ต้องมีปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่แน่เลย
โอ้โห
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นิกกี้เจอไหม
เจอป่ะ
นิกกี้เจอไหม
เจอเว้ยเจอ
โอ้โหโอ้โห
เก่ง
มันฝังโฟมไว้ฝังโฟมไว้
ลม
ดูหนักไปได้เหี้ยมาดิ เนี่ย
นี่รวมไปแล้วนี่
นี่เจอแล้วนิกกี้อยู่นี่ นิกกี้อยู่นี่
เอาไอ้นิกกี้หายใจไม่ออกแล้ว
ว่ามันต้องเจออะไร
เอา เฮ้ย
ที่น่าเอาไปเลี้ยงหายเลย
นิกกี้เจอโฟมเปล่านิกกี้
เฮ้ยมันหุ่นไม่เลิกเว้ยมันดีเลย คุณต่อ เจอเปล่าไม่มี วันนี้มันดมไม่มีมันดมไม่เอา
นิกกี้
คุณบอกว่ามันพี่ออกดีกว่าเนี่ย
สวัสดีผมบิน
เฮ้ยมันฉลาด
มันรู้ มันจะกูตามรูไง
เฮ้ยด้วยโก้ด้วยโก้ด้วย
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อแล้วจะรู้อ่ะ
โอ้ยนิกกี้
นิกกี้เห็นไหมเนี่ย
นิกกี้เทียบไปคุณนิกกี้วิ่งหนีคุณนิกกี้
มันดมมันรู้ไง
เนี่ยรู้เนี่ย นิกกี้รู้เนี่ย
ลุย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 
เจอไหมคุณนิกกี้
ไปเจอ ลุยลุย
คุณนิกกี้เจอโฟมแน่เลยว่ะ
ไม่มีการ
เฮ้ยเนี่ย
ต้องไปแล้วนิกกี้หายใจออกว่านิกกี้
โอ้ยตอนนี้คนดูคุณนิกกี้เยอะมากเลย
แกบอกไหม
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
มา
มาคลิปต่อไปนะฮะ จะมีพระศรีกับ เอกคือคุงเนี่ยกับเรือ
เจตสกี
เจตสกีนะ
ทำอะไรไง
พรุ่งนี้ไง
ครับผม
สำหรับการอบเกาหน้าของพระศรีสยองตรงนี้ต้องลาไว้สำหรับแค่นี้
ครับจะไม่นอนนะครับ
ฝากกดแชร์ก่อน
กดแชร์ก็ได้นะครับ
สรุปองค์นี้เบื่อปอ
ก็ลูกครึ่งก็ไม่ได้ได้550
ลูกครึ่งองค์นี้นะ
ครับผม
ถ้าใครอยากได้ก็คือลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ก็ไม่เข้า
องค์นี้ลูกครึ่งนะครับองค์นี้ลูกครึ่งนะราคาพระโอเคครับ
เคยโดนหนีบไข่ มันเป็นเรื่องแท้กันครับเพราะว่าไอ้ปูตัวนี้เคยหนีบไข่มาก่อนตอนมันนอน แพ้เลยมันสาบานเลยว่ากูต้องขุดหามึงเจอ
แล้วหมากับปู
เอาเด้
นิกกี้อยู่นี่ อยู่นี่
มันเคยโดนหนีบแน่เลยมันกลัวเนี่ย
โอ้เก่งว่ะ
เต็งเต็งเต็ง
เรื่องฝีมือว่ะมันสุดอ่ะมันเริ่ม
นี่นะ
สีแดงท้องแดงอ๋อท้องแดงแล้ว
ฝีมือนิกกี้นะฮะฝีมือน้องนิกกี้
เฮ้ยโอ้โหนิกกี้มันไม่หลอกเราเนี่ย
โอ้ยกล้ามไม่ขาวกล้ามสวยเลยกล้าม
แกสุดยอดเว้ยนี่บังนี่บัง
ตัวเล็กเล็กแนวสวย
เก่งมา
ไงอ่ะ
แล้วมันได้กินปูเนี่ย
แล้วมันก็ไม่ทำร้ายผมเลยนะ
มันแค่หยอก
แค่หยอก
มันหยอกเล่นเฉย
ตัวนี้12,000ครับ F มาได้ครับ F
นี่ไปแล้วนิกกี้เอา
โอ้ย
ไม่กล้าลง
ปล่อยไปแล้วนะครับ
นิกกี้น้องไปแล้ว